สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ Tuition Style ขอเสนอการถ่ายทอดสดศึก MEA ฟุตซอลไทยลีกนะครับเกม ช่วงกลางสัปดาห์คู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับเกมที่ ฟุตซอลราชนาวีครับเจอกับ วาย เอฟ เอ ศรีราชาครับคุณววินพุทธสุโรจน์และกับผมธีริบรรดองสารับหน้าที่บรรยายครับ เอาละครับเกมเริ่ม ดูกัน ยาวๆนะครับ ช่วงออกสตาร์ทเกมครับทั้งสองทีม ทางซ้ายกฤษณะกิ่งกังวาน มาใหม่ครับวายเวสยิงครับ ไม่กล้ารับเหมือนกันนะครับทรงศักดิ์ครับเตะมุมของวายเฟ
ลองซัดไกลด้วยหู
บอลแรง เอาเปิดมาเอายังได้ยิงครับโอ้โหติดเซฟว่า ขวาไว้ได้ครับทรงศักดิ์
ตรงนี้ก็ได้ตัดเข้ามาด้านในแล้วได้ยิงในจังหวะสุดท้ายนะครับ
ได้โจมตีต่อราชนาวีคืนหลังกลับมาครับวิภูสนะ อืมแล้วให้ดูยิงฉีดยาครับโอ้โหยังว่ายิงขวาวรการ
คือลูกนี้เนี่ยไป ไปมีตัวขยับหลอกแล้วก็วรการเนี่ยจังหวะ
ในบอลยาวโอ้แม่นด้วยครับเอาละครับแล้วไหลซ้ายยิงโอ้โหสุดงามเลยครับ มา สูตรนี้สุดๆเลยครับประภาสไหลมาให้กับกฤตนันท์ครับกด หนึ่งศูนย์
เนี่ยครับดูดบอลได้มาสวยครับประภาสแล้วก็ย้อนมาให้กับกฤตนันท์ยิงจังหวะเดียวเลยนะครับด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาผ่านมือของผู้รักษาประตูทรงศักดิ์เข้าไปอย่างเฉียบขาดสุดๆเลยครับ
ทรงศักดิ์ให้เวสลีย์ อาศัยความหนาความใหญ่พิงไว้ก่อนคืนหลังเอาละครับโอกาสได้พามาแล้วยิงฉีดยาครับ ขวาวรการติดเซฟ
ตัดสินใจยิงไกลเลยครับวรการ แต่ว่าพงพันธ์ก็ยังปัดออกหลังไปได้
ให้กับเวสลีย์ สืบท้ามาไม่ถึงบอลนะครับแล้วคราวนี้ไวเวได้สวนกลับเอาละครับโอกาสได้ยิงติดเซฟ ไม่ได้อีกทีหนึ่งครับมีประภาสมาเติมประภาสก็ติดบล็อกครับ เวสลีย์โอ้
น้อยก็ช่วยไม่ให้ราชนาวีเนี่ยโดนลูกสองเวสซี่ไปพลาดนะครับโดนตัดบอลได้กฤตนันท์หลุดมาแต่ยิงไปติดไหลนะครับ
เปิดมาตรงนี้เอาละครับประภาสประภาสหมุมบาบโอ้หนีมาสวยมากครับซ้ายได้ยิงติดครับโอ้โหหนีมาอย่างสวยครับ
มีประตูเกิดขึ้นครับเนี่ยจังหวะดึงหนีมาสวยมากนะครับประภาสและยิงไปติด
จบเพรียดแรกครับเป็นไวเฟศรีราชาที่ออกนำราชนาวี หนึ่งศูนย์ ครับ ตามดูกันต่อนะครับในช่วงเพรียดที่สองครับเกม ราชนาวีครับกับไวเฟศรีราชานะครับ จากเพรียดเราโอ้โหกำลังอาราบทอยู่แล้วเชียว มาธนาตุลตะบันให้ วายเฟนำ สองศูนย์ ครับ
โอ้โหผ่านมาไม่กี่วินาทีนะครับเฉียบขาดเลยเนี่ยตวัดมาตอนแรกโดนบล็อกดาบสองนี่ไม่ต้องจ่ายแล้วครับยิงเองซะเลยครับโอ้โหไปติดวรการในดาบแรกเลยครับ
คิกอินมาครับวิภูสนะยิงขวาโอ้โห อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่เข้า
โอ้โหโดนตะข่ายแต่เป็นตะข่ายหลังโกนะครับลูกนี้เนี่ย
ครับ เอาครับได้พาย้อนมาครับอธิชัย ให้มายิงโอ้โหลูกนี้ติดครับจังหวะได้เบิ้ลของกฤตนันท์ บอลออกแล้วครับ
พยายามจะดึงบอลหนีแต่ว่าท้ายแรงไปหน่อยครับลูกปลิ้น นี่จังหวะได้ จบนะครับของกฤตนัน
บอลลูกนี้ไม่ออกได้ลุยมาของธนาตุลครับโยกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วธนาตุลเข้าเท้าขวาขวาแล้วยิงโอ้โหกาจะลอดขาไม่รอดอีกทีหนึ่งเวสลีย์มาช่วยก่อน โอ้โหธนาตุล
พยายามจะซ้ำแล้วไม่ทันครับเนี่ยดึงเข้าเหลี่ยมขวาครับ
มาเกือบสำเร็จเหมือนกันนะครับว่าวรการได้พาสวนเข้ามาเลือกเวสซี่ทางซ้ายมุมแคบติดเซฟครับโอ้ไม่ได้ โอ้โห
จังหวะได้ โตขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเวซี่ได้ยิง
วิภูสนะติดบล็อก อืมเอาแล้วลูกนี้โดนยิงเรียบร้อยครับโอ้โหจับ พลาดเองครับณัฐพลครับโอ้โหโดนลงโทษโดยประภาสครับ
โอ้แล้วแตะบอลเข้ามาด้านในครับเนี่ยพอจับหันมาเนี่ยโอ้โหเจอประภาสดักอยู่แล้วครับ โอ้เสร็จเลยครับลูกนี้ ไม่มีประตูแล้วเพราะว่าเล่น power play อยู่นะครับ
เวสลีย์ไม่ได้ย้อนลูกนี้เรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ โอ้โห
เรายิงแม่นซะด้วยครับ เนี่ยครับจังหวะดักบอลของเวสลีย์ได้แล้วก็
ตามอยู่สี่ทีนี้ต้องดึงประพาสนะครับอื
ขอเปลี่ยนตัวแต่โอ้ใบแดงด้ว้ย
โอ แดงครับเพราะว่า คือ มันเป็นโอกาสที่จะเป็นประตูอย่างชัดแจ้งเลยครับ
ครับ ดูตรงนี้ครับคือโดนตัดนะครับแล้ว วิถีของบอลมันพุ่งเข้าหาประตูด้วยนะครับ
ครับ ก็เคาะบอลเพื่อเผาเวลาไปด้วยนะครับ อ้าวแล้วดูโอกาสของราชนาวีได้ยิงลูกนี้โอ้โหตีไข่แตกได้ครับ หนึ่งสี่ ว่าวิ่งมาใส่ที่ซ้ายครับกิติพงศ์
โอ้ต่อบอลชะล่าใจกันไปนิดนึงนะครับสำหรับ วาย เอฟ เอ ราชนาวีครับเนี่ยให้มาแล้วโดนตัดได้ก่อนที่จะซัดได้ซ้ายเลยครับสำหรับกิติพงศ์ ถึงบอลก่อนและยิงยัดมันเลยครับ
พิภูสนะ แล้วก็จบเกมครับเป็นไวฟ์เอศรีราชาครับเอาชนะราชนาวีได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับ